ครับนี่แหละครับคือ ธรรมชาตินะครับที่เราที่เราไม่ใช้สารเคมีนะครับ จะเห็นได้ว่ามีผึ้งมาเกาะอยู่แต่ถ้าเราถ้าใช้สารเคมีเนี่ยเขาจะไม่มานะครับเพราะเขาว่าเขากลัวสารเคมีแล้วว่า มันจะเหม็น แต่นี่ว่าธรรมชาติเราใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งเนี่ย ผึ้งสามารถมา เอ่อมาเกาะมามาอยู่ได้แบบสบายๆเลยครับเนี่ยเป็นธรรมชาติจริงๆนะครับนี่ครับ เพราะมันจะปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะครับผม
ครับ วันนี้ก็
สวัสดีครับ ก็สวัสดีครับ
สวัสดีคุณพี่มหาพี่วีระแล้วพี่อุทัยนะครับ
สวัสสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผมตรวจร่วมกันครับ เอ่อณตอนนี้นะครับ อ่าเราก็จะตรวจเช็คนะครับ อ่าสภาพของ ดินครับค่าของความสมบูรณ์ของดินด้วยมิเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นตรวจสอบ เอ็น พี เค นะครับ ตอนนี้ค่าความสมบูรณ์ดินเนี่ยคือมีความสมบูรณ์มากแล้ว คือไม่ต้องใส่ ปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยอะไรเพิ่มนะครับ ลักษณะนี้คือไม่ต้องละมันมันถือว่ามากแล้วในระดับที่ว่ามากแล้วนะครับ นี่คือค่าความสมบูรณ์ของดินนะครับ ต่อมาเราจะตรวจสอบค่า พี เอช หรือความเป็นกรดด่างนะครับด้วยมิเตอร์ตัวนี้นะครับ โอเคครับ นี่คือการตรวจสอบในเรื่องของ พี เอช หรือค่าความเป็นกรดด่างนะครับด้วยมิเตอร์นะครับ ค่าที่เป็นปกติอยู่ประมาณ หกเจ็ด แต่ ห้าจุดห้า เนี่ยท่านดรกรบอกยอมรับได้แต่ควรที่จะต้องปรับปรุงดินในเรื่องของค่า พี เอช นะครับ ตัวนี้ ท่านดรกรบอกว่าไม่ใช่ไม่มีปัญหาอะไร ก็ใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ดูแลในในในพื้นดินได้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวพี่วิระก็เริ่มเริ่มที่จะใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นี่
พ่นดิน
เต็มเต็มระบบแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าอีกอีกสักไม่นานนะไม่น่าจะเกินเดือนสองเดือนนี้ก็น่าจะโอเคและเป็นปกตินะครับ อยู่ที่หกเจ็ดนี่ก็ถือว่าเป็นปกติเลย
ครับ
นี่คือค่าตรวจสอบค่าความสมบูรณ์ของดินนะครับ แล้วต่อมานะครับเราจะมาดูในเรื่องของเอ่อ ความชื้น ความชื้นสัมผัส อ่ามิเตอร์โชว์มาว่ามีความชื้นที่เพียงพอนะครับท่านดรบอกว่าถ้ามิเตอร์ขึ้นประมาณนี้ก็อยู่ประมาณ ห้าสิบห้าจุดห้า ขึ้นไปค่าความชื้นสัมผัสก็ถือว่าเป็นปกติดีนะครับ
ครับ
ส่วนแสงนะครับก็เป็นไปตามสภาพช่วงนี้มันคล้อยไปทางเย็นก็ระดับแสงก็ได้ต่ำหน่อย ครับอุณหภูมิในดินก็อยู่ประมาณ ยี่สิบแปด องศา ก็ถือว่าเป็นปกตินะครับ ยี่สิบแปด องศานี่เป็นเซนเซียสนะครับ ถ้าเป็นหน่วยของฟาเรนไฮต์ก็อยู่ที่ แปดสิบสอง นี่คือการตรวจสอบในเรื่องของสภาพพื้นดิน ต่อมาเดี๋ยวเราก็ในเมื่อมาตรวจสอบสภาพพื้นดินนะครับพี่มหาเราก็จะมาดูในเรื่องของเอ่อความแข็งแรงของต้น ความโตของต้น ความเข้มข้นของใบ ความสูงของใบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เรามีอุปกรณ์เครื่องมือมาตรวจสอบนะครับ
ครับ
นะครับอ่านี่ติ๊กช่วยการ ตรวจสอบ ความโตของต้นเพื่อเราจะ
เซนนะครับ
จะเอาจากจุดนั้นเป็นตัวอ้างอิงในการวัดขนาดความโตของต้นนะครับ อ่าหกสิบเซนอยู่ประมาณนี้ครับอ่าตรงนี้ อ่าเดี๋ยวติ๊กก็วัดรอบที่ตรงนี้ การตรวจสอบทุกครั้งเราจะต้องเก็บข้อมูลเอาไว้เพื่อครั้งครั้งต่อๆมาเราจะมาดูความเปรียบเทียบว่ามีการพัฒนาการเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับ
ตอนนี้เช็คออกมาได้อยู่ประมาณ สิบเจ็ด สิบเจ็ดเซน โดยประมาณสิบเจ็ดเซนความโตของต้นนะครับ
ครับ
คือตรวจสอบนี้เพื่ออะไรท่านดอกเตอรบอกว่า เมื่อโตจนห้าสิบเซนแล้วเนี่ยสามารถเริ่มไว้ลูกได้นะครับ
อืม
อ่าบางทีความสมบูรณ์ของต้นอาจเยอะ อาจโตยังไม่ถึงบางคนไปไว้ลูกอาจจะทำให้ต้นมีปัญหาอะไรแบบนี้
ครับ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 ขอบคุณใน
ครับ ต่อมาเราก็จะมาดูในเรื่องของ
ความรู้
สภาพใบนะครับเราก็จะเช็คจากใบอ่อน
ครับ
ใบอ่อนนี่นะครับ แล้วก็เป็นเพสลา แล้วก็เช็คใบแก่ นะครับเป็นขั้นที่สามนะครับ ดูสีใบครับผม
นี่เอาด้านนี้ด้านด้านด้านนี้
อ่าด้านนี้ก็ได้ด้านนี้ก็ชัดอยู่
อ่าด้านนี้ ครับ
นะครับนี่ใบอ่อนเพสลาด
ไปแกะ
อ่านี่ใบแก่แล้วนะครับ เช็ค สีก็อยู่ใน ระดับสี่ คือระดับที่เป็นไนโตรเจนที่พอเหมาะ ไม่น้อยเกินไปนะครับ ครับการใส่การดูแลยังไงก็ดูแลอย่างนั้นนะครับในเรื่องของการดูแลใบนะครับไนโตรเจนเพียงพอนะครับ นี่คือความสมบูรณ์ของสีใบนะครับ แต่โดยโดยที่เช็คแล้วเนี่ยจะค่อนข้างไปทางสาม นั่นอาจจะหมายถึง ปุ๋ยที่มากไปหรือเปล่าเดี๋ยวต้องเช็คดูอีกทีน่าจะเป็นประมาณนั้น
อืม
ก็ก็ไม่เข้มจนน่าจะอยู่ประมาณสามกับสี่ ก็อย่างที่บอกนะครับเมื่อกี้เช็คสภาพดินเราก็ไม่ควรจะใส่ปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยอะไรเพิ่มเข้าไปแล้วนะครับ
ครับ
จะทำถ้ามากปุ๋ยมากไปนี่ก็เหลือง นะครับไม่ใช่ว่าต้นไม้ขาดสารอาหารแล้วเหลืองอย่างเดียวนะปุ๋ยมากไปก็เหลือง ครับผม
สามเดือนแล้วไม่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเพิ่งจะใส่เมื่อสองวันที่แล้วใส่ไปนิดเดียว
อืม
แล้วก็ปรับสภาพดินเมื่ออาทิตย์ก่อน
ครับ โอเคครับนี่ก็เป็นการตรวจสอบโดยรวมเบื้องต้นให้คุณพี่มหาเป็นข้อมูลประกอบ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับในการดูแลต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะมีการบินโดรนให้ในสวนคุณพี่มหานะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับเดี๋ยวติดตามดูครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะครับสวัสดีครับ
อ่าในในในหนึ่งบัวนะคะ ถ้าเป็นอัตราของโดรนเนี่ยก็คือหนึ่งฝาเขียวต่อหนึ่งบัวอ่าค่ะ
อ๋อ อันนี้ใส่ถังสองร้อยลิตรเลย
ใช่ค่ะ อันนี้เทลงในถังเลย
ครับผม
เทลงไปเรียบร้อย
ประหยัดไม่ต้องใช้สารจับใบนะครับ ประหยัดมาก
ค่ะ
ไม่ต้องใช้อะไรเลย น้ำบริสุทธิ์แค่นั้นเองครับเนี่ยใบ
ค่ะ สมบูรณ์เนาะใบสมบูรณ์
จะเขียว
ใบเงา
ถ้าใบรุ่นเก่านี่ใบเล็ก นี่ใบที่ที่ใช้มาแล้วเนี่ย มันมันจะแตกต่าง เห็นความแตกต่างใช่ไหมฮะ ใบเก่ารุ่นเก่าเนี่ยเล็กนะครับเล็กนะฮะ
ใบนิดเดียวเนาะ
พอจากการใช้มาเนี่ย รุ่นใหม่ใหญ่ๆ จะหนาเนี่ย ดูเนี่ย มันมันเป็นเป็นของอัศจรรย์อะ
<chuckles> บ่น่าเชื่อบ่ค่ะ <chuckles>
ไม่น่าเชื่อ
บ่น่าเชื่อ
ใช้นิดเดียว สามซีซี ห้าซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ใส่ใช้น้ำเปล่าๆนะฮะ น้ำธรรมดา ไม่ต้องใส่สารจับใบ ไม่ต้องเติมโน่นเติมนี่ให้เสียเวลาเสียค่าใช้จ่ายนะครับ ประหยัด
ซึ่ง
ลดต้นทุนอีกเนาะ
ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยผมก็
อ่า
เขาว่าแบบพวกฮอร์โมนพวกหยังดีดี ผมก็สรรหามาใส่นะครับ แต่ตอนนี้ผมบ่ใส่หยังแล้ว
อืม
ผมก็ใช้แต่ อาร์ ดี อย่างเดียว
ค่ะ
กับยาฆ่าแมลง
ครับ
กันนำแค่นั้นน่ะครับ
อืม แต่ว่าบ่ได้ใช้หลาย แค่นิดเดียว
ครับ ๆ ก็ใช้แต่ตัวนี้กับยาฆ่าแมลงแค่นั้น
เป็นหลัก ค่ะ
ครับ
เผื่อ คลิปท่านผู้ชมเขาเบิ่งอยู่ เขาอยากมาชมสวนนี่
ครับ
มาทาง มาบ้านอิหยังเกาะ มายากบ่จ๊ะ
อ่า
มาบ้านหนองเมา
บ้านหนองเมา
มาบ้านหนองเมา
อ๋อ
มา มาที่สวนขนุนของคุณ
อา
ลุงวีระ
ค่ะ
ที่รัก
นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะประสานงานกัน
อยู่บ่ไกลกันเนาะจ้ะ
นะพาพาชมสวนทุกสวน สวนพีวีระ สวนละมณียสถาน นานเถนกระนางใหญ่นะครับ
<chuckles>
เป็นชื่อสวนอัศจรรย์อยู่
ค่ะ <chuckles>
<laughs> แล้วก็สวนของคุณอุทัย
ค่ะ
นะครับ ที่ใช้กันอยู่ ก็เป็น เป็นรุ่นบุกเบิก เปิด
อืม
เปิดการใช้สิ่งที่มีประโยชน์กับชาวไร่ชาวสวนจริงๆนะครับ ถ้าดรมานี่ถ้าดรไม่ได้เอาของมาขายนะครับ ต้องขอซื้อเอา มาเยอะมาถึงตั้งรถ
<chuckles>
เอ่อ จอดรถปุ๊บ เอาของมาตั้งบนโต๊ะ แล้วจะขายของอย่างเดียวเนี่ยไม่ใช่นะครับ ต้องขอซื้อ วันนี้เอาของมาด้วยไหมครับ <laughs> ขอซื้อหน่อยครับ
<chuckles>
เออไม่เคยเห็นเซลล์ที่ไหน หรือว่าพ่อค้าคนไหนเนี่ยถ้าถ้าถ้าพูดถึงว่าท่านดรก็เป็นพ่อค้าเนาะเพราะสร้างผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเนี่ยเพื่อ ให้ชาวสวนเนี่ยได้ใช้สิ่งที่มีประโยชน์ ปกติรายอื่นเนี่ยขายของอย่างเดียวครับ โฆษณานู่นนี่นั่นแต่ท่านดรไม่ทำมาเลยครับมาถึงก็ทำให้เลย นะค่าใช้จ่ายเนี่ยรถมาสามคันจากกรุงเทพพร้อมทีมงาน ไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะทำให้ฟรี ทำให้เลยว่าทำให้เป็นตัวอย่าง
ใจเต็มร้อยเนาะดอกเตอร์
ใจเกินร้อยจริงๆแล้วก็ ท่านมีความเมตตาสูงด้วย อยากเห็นเกษตรกรไทยเราเนี่ยลืมตาลืมตาอ้าปาก
ค่ะ
ด้วยต้นทุนที่ต่ำแล้วก็ มี ไม้ผลที่ออกมาอย่างมีคุณภาพ คนบริโภคก็ได้ประโยชน์ คนทำก็มีกำลังที่จะทำต่อ สร้างสิ่งดีๆ ให้กับ คนบ้านเรา นะครับ
บ่แม่นแต่แบบนี้อย่างเดียวเดะ อ่า ท่านดอกเตอร์กรเพิ่นก็บอกอยู่ว่า อ่า ชาว ชาวสวนอยู่ใกล้ใกล้กันอยู่ในบริเวณแถวแถวนี้
ครับ
ถ้าเกิดว่ามันบ่ไกลเกินควร แต่ว่าก็จะรับพิจารณาว่าสวนที่ปลูกทุเรียนอยู่ อยู่ตอนขณะนี้นะจ้ะ ถ้าเพิ่นว่าเพิ่นก็สิไป ไปชมสวนว่ามี ดอกเตอร์เพิ่นก็สิไปพ่นให้ฟรีอีกต่างหาก
ครับผม
ลอง ลองติดต่อมาเบิ่ง ดอกเตอร์เพิ่นก็จะพิจารณาเป็นรายรายไปนะจ้ะ
ครับครับ
เพิ่นก็มีความเมตตาว่า เออ อยากให้ชาวเกษตรกรให้มีผลผลิต มีรายได้เพิ่มขึ้น คนที่แบบว่าคือมีทุนน้อยซี้นะจ้ะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณทีมงานขอบคุณท่านดอกเตอร์
แป๊บหนึ่งนะครับ นิ่งๆนะครับเอานะฮะหนึ่งสองสาม อืมแป๊บหนึ่งนะครับ อืมโอเค
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถามคนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี